หวัดดีจ้าทุกคนมาเด้อมาเด้อลงครัวนำแม่ตู้เด้อมื้อนี้แม่ตู้สิเฮ็ดหยังแม่ตู้อ่านบักถั่วตัวนี้แม่ตู้จะต้องต้มนะคะ ทุกคนเพราะว่าบักถั่วอยู่เนี่ยอย่างที่เคยเล่าสู่ฟังว่า เพิ่นบ่กินดิบเนาะแม่ตู้ก็สิต้ม ต้มใส่กับบักแครอทน่ะ หั่นประมาณนี้หรือผู้ใดสิหั่นเฉียงๆก็ได้เนาะแล้วแต่ หั่นแล้วเราจั่งเอาไปต้มแต่ว่าสิต้องแยกเด้อทุกคนเพราะว่าบักแครอทเนี่ยมันอ่า มันโดนนะ มันต้มใช้เวลาโดนกว่าแต่อันนี้เอามาแล้วแม่ตู้ก็เลยสิมาหั่นมันก่อน เดี๋ยวสิมาหั่นบักแครอทไปต้ม แต่ว่ากินดิบหวานหวานเด้อแม่งอันนี้ทุกคน เนี่ย กินดิบมันหวานน่ะ วงจรชีวิตแม่ตู้ วงจรชีวิตแม่ตู้ก็สิอยู่ประมาณนี้ ส่วนบักแครอทนี่ปอกไว้แล้วมื้อนี้มีแต่หน่วยน้อยๆว่าคันพ่อตู้เลาซื้อของเลาสิได้แบบนี้แหละ แต่ว่ามันมันเป็นมื้อเนาะทุกคนเนาะเป็นมื้อๆว่า บางทีเพิ่นก็มีหน่วยใหญ่ บางทีก็เป็นหัวน้อยหัวใหญ่ว่าไป ไปจำกัดบ่ได้เนาะ ตลาดเพิ่นก็มาแบบนั้นน่ะแม่ตู้หั่นแล้วก็สิไปต้มนะทุกคน วงจรชีวิตแม่ตู้ก็อยู่แบบนี้แหละ เพราะว่าคันเราบ่คันเราบ่ต้มไว้ก่อนเนี่ย มันจะเสียเวลาน่ะทุกคน เวลาลูกค้ามาสั่งตามสั่งเนาะ มากินผัดผักหรือว่า ผัดนู่นผัดนี่ รวมนี่เราก็สิเฮ็ดไว้เลยนะ เตรียมไว้เลย แล้วก็เอาหน่วยใหญ่ๆไว้ท่าไว้ท่าสอยนะท่าสอย สอยใส่ยำหรือว่าใส่เอ่อใส่ซุปต่างๆ ใส่ก๋วยตอกก๋วยเตี๋ยวแม่ตู้ก็สิเอาไปใส่ก๋วยเตี๋ยว มันจั่งสีสวยดีนะคาตะโมแล้วมีดฟันมือเด้ <laughs> แต่คือว่าล่ะทุกคนเฮ็ดงานอยู่นำมีดอยู่ในครัวอยู่ในไอ้น้ำสิ่งร้อนๆน่ะถูกน้ำร้อนลวกแหน่ถูกน้ำมันเต้นใส่แหน่จั่งซี้นะ มันก็มีกัน มีกันเบิดส่วนซุแนว ส่วนการหั่นผู้ใดสิหั่นจั่งใดก็แล้วแต่สิหั่นออกมาน่ะทุกคน หั่นเฉียงๆหั่นตรงๆหั่นเป็นแว่น หรือว่าสิเอาไอ้ไอ้มีดมีดหยักน่ะ มาตัดก็ได้ ตามแม่ตู้บ่ส่วง ถ้าน้อยๆก็บ่ต้องผ่าหั่นไปเลย นี่จ้ะทุกคนพอแม่ตู้สิเอาอันนี้ไปต้ม ต้มก่อนพอให้มันสุกจักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแม่ตู้สิเอาบักถั่วใส่นะคะสิบ่ต้มพร้อมกันเพราะว่าอ่าบักถั่วมันสิสุกไวกว่าเดี๋ยวแม่ตู้เอาไปต้มก่อนเด้อทุกคน เดี๋ยวฟัง <laughs> เบิ่งเขียงไปก่อน <laughs> นี่แม่ตู้สิเอาไปต้มบัดนี้ พอต้มพอมันสุกจะไอ้จัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เฮาก็จังเอาอันนี้ลงไปนำ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนมันสุกจ้ะ จ้ะทุกคนตอนนี้บักแครอทของแม่ตู้กะ เริ่มสิสุกแน่เนาะแต่ว่าสิบ่บ่เละนะคะ ทุกคนเริ่มสุกประมาณจัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่แม่ตู้บอกแม่ตู้ก็สิใส่ บักถั่วลงไปเลย แม่ตู้เอิ้นบักแปบยาวแหมบักบักถั่วแปบยาวน่ะเขาเจ้าสิบ่กินดิบอ่ะทุกคนแม่ตู้เคยเอามาตำกินแซ่บๆมันหวานน่ะ บัดนี้ก็เป็นเป็นมีปัญหาคือว่าทางหากเนาะแล้วก็ ก็เลยหลังจากนั้นแม่ตู้ก็บ่กินดิบอีกเลยอ่ะทุกคน กินสุกดีกว่า ต้มให้มันสุกพอดีบัดนี้ เพราะว่ายามอัน ยามลูกค้าเบิ่ง <laughs> ยามลูกค้ามามันก็จะได้ไวเนาะเวลาเพิ่นเพิ่นสั่งไอ้ตามสั่งอ่ะน่ะ ประหยัดเวลาเฮาพร้อมนะเฮาก็ ผัดผัดผัดให้เขาเจ้าเลย หรือว่าสิเป็นไส้แกงก็ได้นะคะทุกคนไส้แกงก็ได้ แม่ตู่เอาไปใส่แกงเขียวหวาน เนี่ยมันสุกแล้วทุกคนเนี่ย สุกแล้วหักได้แล้ว เดี๋ยวเอาไป ผ่านน้ำเย็นนะคะทุกคนเอาไปผ่านน้ำเย็น เดี๋ยวผ่านน้ำเย็นเลยค่ะนี่เปิดน้ำเย็นผ่าน บ่ให้มันบ่ให้มันสุกไปหลายกว่านี้แล้วนะทุกคนเนี่ย พอดีเลยนะคะทุกคนเอาพอดีเลย เรียบร้อย แม่ตู้ก็สิเอาไว้เอ่อ เอาไว้ถ้าผัด หรือถ้าแกงหรือเป็นผัดเจผัดผัดบัดบ่ใส่เนื้อสัตว์จังซี่นะทุกคน มันก็สิเฮ็ดให้สีสวยขึ้นแล้วก็ หวานดีแม่งดีหวานดีทุกคน เรียบร้อยไปเตรียมแนวใหม่ต่อ เรียบร้อยจ้ะก็สิวางไว้ทั้งสั้นนะคะเวลาผู้ใดเอ่อวางไว้ทั้งสั้นข้างๆอ่า ข้างๆพวกเห็ด หรือว่า ข้าวโพดอ่อนจังซี่นะที่แม่ตู้เอามาผัดตามสั่งขายนะคะส่วนมากแล้วแม่ตู้ก็สิใส่ของสดๆนะคะทุกคนนอกจากที่หาบ่ได้อีหลีอาทิเช่นเอ่อ อาทิเช่นบักไอ้บักข้าวโพดนะทุกคน เนี่ยแม่ตู้สิเอามาผัด นะคะ อาทิเช่นข้าวโพดน่ะ ข้าวโพดถ้ามันแบบว่าบ่แม่นหน้ามันน่ะทุกคนซึ่งแม่ตู้หาบ่ได้ก็สิใส่ในกระป๋องนะคะสิใส่ในกระป๋องไปแต่ว่าตอนนี้แม่ตู้ก็ได้อันนี้มาแล้วนะคะโอ้ยอย่าเหียเด้อล่ะนี่แม่ตู้ได้อันหน่อไม้ฝรั่งมานะคะซึ่งแม่ตู้ก็สิมาผัดขายเพื่อที่เป็นสั่งผัดกุ้งหรือว่าผัดอ่าผัดเนื้อผัดบ่เนื้อผัดจงผัดเจหยังแบบนี้นะแม่ตู้ก็สิมาเตรียมไว้เลยแต่อันนี้เฮาบ่ต้องเฮาบ่ต้องต้มไว้นะคะบ่ต้องต้มไว้เลยสามารถให้โอเค Danke schönen Tag เพื่อนบ้านเอามาฝาก <laughs> เพื่อนบ้านเอามาฝากเพิ่นอันบ่ทันได้เปิดร้านอ่ะนะเพิ่นเอามาฝากไว้ก่อนนี่นะคะก็เลยอ่ามาเล่าสู่ฟังว่าอันใดที่มันหาสดได้แม่ตู้ก็สิหาสดๆนะคะเอามื้อที่บ่ทันได้เห็นหน้าแม่ตู้ <laughs> เออทางหลังก็สิรกเล็กน้อยบ่ทันได้แล้วของเนาะเฮ็ดงานมันก็ต้องรกนะทุกคนคันบ่รกก็คืออยู่บ้านอยู่บ้านยังรกกว่านี้ <laughs> เวลาเฮ็ดงานนี่มันสิมาเป็นแบบระเบียบจ๋าบ่ได้นอกจากว่าบ่มีคนนะคะแต่มันรกๆก็ปล่อยมันไปเป็นธรรมชาติก็มาโซเลเรื่องนี้สู่ฟังว่าแม่ตู้สิเลือกใส่สีเขียวนะคะทุกคนหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยสิบ่ชอบสีขาวค่ะแม่ตู้ลองกินเบิ่งแล้วมันบ่แซ่บแต่แม่ตู้เห็นที่เพิ่นอ่าร้านอาหารเพิ่นเอาใส่อ่ากับปลาแหมทุกคนเพิ่นเอาใส่กับปลาอ่าหน่อไม้ฝรั่งสีขาวนะหน่อบักใหญ่หน่อบักใหญ่เลยหน่ออ้วนๆเลยอะประมาณลางเทื่อนี่ประมาณนี้เลยหน่อขนาดหน่อมันน่ะนะซึ่งแม่ตู้เอามากินแล้วแม่ตู้ว่าแม่ตู้บ่แซ่บมันบ่แซ่บคือตัวเขียวลองกินเบิดน่ะแต่ฝรั่งเพิ่นก็สิเฮ็ดอีกแนวนึงเป็นซอสสีซอสครีมสีขาวๆเนาะก็สิเป็นอาหารฝรั่งไปแต่ว่าของแม่ตู้เนี่ยแม่ตู้เป็นเป็นผัดน่ะผัดไทยๆผัดแบบบ้านเฮาผัดปกเล็กปกเล็กนี่ไหมแม่ตู้ก็เลยว่าสีเขียวมันแซ่บกว่าแล้วลูกค้าก็ก็โอเคจังซี่นะเพิ่นก็บ่เรียกร้องว่าฉันต้องกินสีขาวนะเพราะว่าในครัวแม่ตู้นี่สิ offer สีเขียวนะคะผัดใส่เอ่อนอกจากอ่ะหน่อไม้ฝรั่งผัดใส่หยังแม่ตู้ก็สิผัดใส่คู่กับเห็ดนะคะทุกคนคู่กับเห็ดอันนี้อันนี้บ้านเฮาสิเอิ้นเห็ดออรินจิเนาะอยู่อยู่ตามบ้านเฮาก็บ่อึดเนาะนำหงนำห้างนำตลาดลาดลีนี่เพิ่นก็สิมีขายแต่อยู่นี่เพิ่นเอิ้นเอ่อ Kräuterseitlinge ซึ่งแม่ตู้สิเอามาผัดแต่ว่ามื้อนี้อันนี้มันเบิดแล้วไอ้เห็ดนางฟ้ามันเบิดแล้วนะคะปกติสิมีอยู่สามเห็ดค่ะทุกคนเอ้ยสิมีสามเห็ดที่จะผัดอยู่เห็ดนางฟ้าเห็ดแชมปิญอนแล้วก็เห็ดเอ่อนี่ถ้ามีฟิฟเฟอริงหรือว่าเห็ดมันปูสีเหลืองเนี่ยแต่ว่าหน้านี่มันก็สิแพงอยู่จักหน่อยมันบ่ทันได้มาหรือว่าถ้ามาบางทีราคามันก็เยอะเกินไปซึ่งเฮาก็เลี่ยงเอานะคะก็เลยมาใส่ไอ้ไอ้พวกนี้แทนที่ใส่อยู่ประจำนะคะทุกคนเราแจ้งแถลงไขสู่ฟังว่าแม่ตู้ทำอะไรบ้าง <laughs> อย่างที่เราให้ฟังคลิปก่อนๆนี่นะไอ้เตาแก๊สแม่ตู้บ่ทันได้มาทุกคนแม่ตู้หงุดหงิดมากเลยอู้ แต่ว่า แม่ตู้เคยผัดแบบอยู่ในกระทะนะทุกคนในกระทะแบบใหญ่ๆเลยอ่ะ กระทะแบบฮ้อนบึ้ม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 เอ่อความร้อนอีหยังมันก็ดีกว่ากันจังซี่นะ ลูกค้าเพิ่นมาเพิ่นหลังจากกินแล้วเพิ่นว่าบีม ใส่วอกเอ่อ ใส่กระทะเหล็กที่แบบเก่าดีกว่าแต่บอกเออฉันขอโทษขออภัยเด้อเพราะว่าฉันสั่งแล้วมันบ่ทันมา ก็เลยต้องใส่แบบนี้ไปก่อนนะคะ ส่วนอันนี้ก็ เจ้าเดิม <laughs> เจ้าเดิมและเจ้าเก่า <laughs> อู้ยหอมมากเลยทุกคนหัวโอ้ยเริ่มเริ่มนิ่มละเพีย กินก่อน ชิมคำหนึ่ง อืม เดี๋ยวมือแรงจังสีนวล เดี๋ยวมือแรง จังสิกินต่ออันนี้แม่ตู้ซิมซื้อ โอเคจ้ะทุกคนลงครัวก็แม่ตู้นิดๆหน่อยๆ ไปก่อนเดี๋ยวจังมาเจอกันใหม่